ที่แห่เมื่อวานแห่วัดโตเวเช้าเลย เก๋เป็นโพลิด้าตื่นเจ็ดโมงตาย นี่ก็จะหลับ แล้วแห่ตลอดทาง
นะครับก็เป็นการต่อตัวของคณะ สิงโตสิทธิเทวธรรมนะครับนะ เป็นการต่อตัวห้าชั้นนะครับนะ เป็นการต่อตัวห้าชั้นนะครับนะห้าชั้น ดู นะครับตัวต่อแต่ละตัวแต่ละตัวครับนะ ตัวเบิ่มเบิ่มนะครับ
เจ้าเนื้อทุกทุกตัวครับ
ตัวมันยอดนะครับนะโอ้โหเหยียบหัวเท่ากับเป็นตัวตัวสามได้นะครับตัวสองตัวสามตัวตัวสี่ การต่อตัวห้านะครับนะเหยียบหัวตัวสาม ตัวสามตัวสี่นะครับนะเหยียบหัวตัวสามตัวสี่ครับนะ การต่อห้าเหยียบหัวตัวสามตัวสี่ ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อย
บ๊ายบายโบกมือด้วย
ตบมือหน่อย นี่เป็นการแสดงของคณะสิทธิเทวธรรมนะครับนะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆลงค่อยๆลง
นิ่งไว้นิ่งไว้
ดีแล้วดีแล้วใจเย็น
นิ่งไว้เจ้าเจ้านิ่งไว้
โอ้โห ตบมือเป็นกำลังใจหน่อย
เยี่ยม
อ้าวได้เลยได้เลยได้เลย ครับตบมืออีกครับ